โอ้ ก็นะทุกคนก็เห็นแล้วใช่ไหม ว่าผมมาเล่นอะไร ใช่ครับผมมาเล่น The Backroom ไม่มีคอนเทนต์จนต้องมาเล่น The Backroom อะล่ะ หาทางออกทุกคนเปิดเสียงไม่สูงเลยท้าทายมากมืดนอนไม่หลับ เบาเสียงลงหน่อยนะโอเค แค่นี้แหละก็ดังมากแล้วโอเคมา โอเคหาทางออก Find the exit เร็วๆทุกคนเร็วทุกคนไปหาทางออกให้เจอแล้วเรานั้น นี่พวกคีบอท ไม่กลัวเว้ยว่านี่คือ Roblox โอเคมันยังมีคนตามมาอยู่ เอ๊ะเพื่อนเราต้องไปทางไหนล่ะ ทางนี้ไม่น่าไว้ใจ นี่ไม่ ตอนนี้ยังมีคนที่มีชื่อว่า อ่าสต็อตสก๊อก ทางนี้ทางนี้เพื่อนทางนี้สกอตคาลตัน หมายเขาชื่อว่าสกอตคิว เอ้าสกอต ไม่สกอต เอาสกอตเขาหลุดไปแล้ว กลัวว่ะ เอาล่ะ นั่น นั่นผู้คน มานี่เลยเพื่อน เราเจอ ทางออกด้วยแหละโอ้คนเต็มเลยมานี่ มานี่ มานี่ เอ้ย ผมไม่ไปทางที่ผมไปอ่ะ กะว่าจะชวนเขาเข้าไปในที่มืด สวัสดี โอ้เสียงอย่างดังเลย เอาประมาณนี้แล้วกันนะ ไม่อยากเสียงดังมากก็กลัวอยู่ด้วยไงฮะ เนี่ยเนี่ยบ่ายสองผมไม่มีอะไรต้องกลัวผีมันไม่กระชากผมลงจากเก้าอี้แล้วจับผมไปกินตับหรอก ถ้าคลิปนี้ไม่ได้ลงก็เป็นว่าผมตายแล้ว ไอ้พวกขี้วัดไปไหนกัน เว้ยอะไรอะไร จำเลย เฮ้ยเราตามไปแซะ ไม่มีใครกล้าไปกันเอาไปดิ ไปเลย ไปเลยพวกพ้อง ไปเลยพวกขี้ป๊อตเฮ้ยตามตามนอนหลับไปตามนอนหลับไป สวัสดี นอนหลับนอนหลับ เสร็จเสร็จ มึงอย่าไปไหนนะ โอ้ เมื่อกี้มันเดินถอยหลังด้วยว่ะเป็นไมเคิลแจ็คสัน ผีน่าจะโผล่มาในเร็วๆนี้ นั่น มันไม่มี ไปใช้หรืออะไรไม่ให้ผมเลย ผ่านมาสามนาที ไปไปแล้ว เชื่อ เฮ้ยมานี่เร็ว พวกพ้องสหายถ้ามันมี jump scare เราก็ต้องโดนด้วยกัน เฮ้ย อู้ อู้อู้ ว้าวเฮ้ยผมจะทำหมดแล้ว เย้ทุกคน ผมผ่านได้โอ้โหชูนิ้วกลางทำไมเนี่ยเป็นไงผมเทพ เพราะมีไอ้ นอนหลับ yes ผมผ่านแล้วฮะ the two backroom stage ผ่านเลยฮะ ผมเทพมาก คือไฟมัน มันเริ่ม มันเริ่มมีเสียง มันเริ่มมีเสียง ความน่ากลัวเริ่มมาเพื่อนเราจะติด ตัวติดกันตัวติดกันไม่เราด้วย ไป เพื่อน มันวิ่งได้ดีกว่าวิ่งเลย เพื่อนมันน่ากลัวมากเลย จะไม่มีวันกลับมาเล่นเกมนี้อีกเลย ไปไปก่อนดิโก โกไปก่อนเลยไปก่อนเลยเพื่อน เอ็งไปก่อน ไปก่อน ไปเลย ไปเลยเนี่ยแค่เดินเข้าไปมันจะไม่ยากอะไรวะ เพื่อนเดินเข้าไป เดินเข้าไปเดินเข้าไป โอ้ติดกับตัวไม่อยู่กับใจนะ ตอนนี้สติกับใจไม่อยู่กับตัวนะ โอ้อุ้ยตกใจไปเลย มีมีคน เจอคนเต็มเลย มาเพื่อนเข้ามาเร็วไปไป ไปไปทางนี้ พอมีแค่สองคนผมกลัวไงเนี่ยอันนี้มากันเป็นฝูงค่อย ค่อยเออค่อยดีหน่อยเลย ค่อยแบบค่อยโล่งใจหน่อย เย่ไปพร้อมกันเลยสหาย สหาย สหายไปทางนู้นมาทางนี้เพื่อนมาทางนี้ อย่าอย่า ไปเฮ้ย What the What the เอ่อ What the heck is this? โอ้ พูดเพชรเฮ้ยมีคนเต็มเลยว่ะ เริ่มไม่กลัวแล้วเพราะว่ามีคนเยอะ สามคนเนี่ยนะ นั่นไงมันอยู่ข้างหลังกันนะไป มันเสียงอะไร แล้วผมมาเล่นเกมนี้ทำไม ไม่มีคนเห็นต้องมาเล่นเกมนี้ คนหายไปไหนหมดเหลือแค่สองคนสองสามคน นั่นไงเอาผีเอา เอาผีเอาผี ผีว้าว เอาผี ทำไมผีฆ่าคนแบบนั้นเอาผี ผี เสียให้ผีดูผีมาดิ ผีมันตัวดำด้วยอ่ะสวัสดีผี สวัสดีผี เราคุยกันได้นะผีดูผีมันดูโอ้ย ทำไมผีผีมันดูโง่นะแต่มันก็ไม่โง่นะมันฆ่าเราได้ ผีผี ผี เอ้า คนตายไปแล้ว สวัสดีเพื่อน เป็นไงบ้าง เดี๋ยวนี้เป็นปัญหาไฟดับ ไม่ได้จ่ายค่าไฟเหรอ ไม่มีตังค์ให้ยืมหรอกนะ เสียงดังเหมือนกันผี นั่นนะทางออก นั่นแหละ สิ่งที่เราอยาก เฮ้ยอยากฆ่าดิผี เอา ผียังเสียงดังเกินไปแล้วนะหนวกหู ว้าว เฮ้ยผี เหมือนผมเป็นผีเป็นเรื่องตลก ผีมันเดินตามผีมันเดินตาม เสีย มันดีเฮ้ยเพื่อนเพื่อน สวัสดีเพื่อน เสียงดังที่เป้งเลยผีตัวนี้ สวัสดีเพื่อน ไฟดับใช่ไหม ยอมไม่ฆ่าเลยอะ อะ เป็นไงผมผมเป็นผีเป็นเรื่องตลกไหม มากเลยใช่ไหม คนหายไปไหนหมดวะ ปัญหาไฟดับไม่พอ ปัญหาคนตายเยอะ ปัญหาไม่ ปัญหาไม่เจอคนอีก ฮัลโหล โอ้ไฟกระพริบไฟกระพริบอ่ะทุกคนเนี่ยไฟกระพริบอ่ะอุ้ยอุ้ยผีมันเข้าสิงไฟฉาย ไฟกระพริบไฟมันกระพริบไปมา ผมไม่กล้าไปไหนเอ้ยเอ้ยเราด้วย ด้วย ด้วยเพื่อน ไอ้ผีนั่นน่าจะ ไม่ได้จ่ายค่าไฟมาตามมาเลยเพื่อนไม่กลัวผีเพราะตอนนี้ผีมันกลายเป็นเรื่องตลกแล้ว อันนี้ เสียงอะไรวะ อ่านี่ทางตัน โอ้และทางอย่างมืด เพื่อนทางตัน โอ้ยไฟกระพริบอีกแล้ว ไฟลายมาวะ ช่างมันมาทางนี้เพื่อนมาทางนี้ เรา ทาง ทางมันมืดว่ะ สวัสดีเพื่อนมานี่ มานี่ รอด้วย วันนี้ รอด้วยมาทางนี้เพื่อนมานี่ โอ้ทางนี้ มาเพื่อน ทางนี้ ไม่เป็นนี่มันทางมันไม่ใช่ทางออก โอ้โหทำไมเราต้องเอาแขนขึ้นไปว่าทางนี้อะ Discord Discord ดังอะไรตอนนี้ปะ ไปทางนู้นทางนู้นเหรอ ทางการหรือเปล่าเพื่อนทางการหรือเปล่าใช่ทางการแน่นอนถ้าเพื่อนจะมาเอาด้วย เพื่อนหายไปไหนแล้ววะ นั่น เฮ้ย นั่นผู้คนนี่หว่า เพื่อนเรา เพื่อนเรา เพื่อน เพื่อนหาย เพื่อนหายดิสดิสอยู่ไหน เอาเพื่อนเราที่ชื่อว่าดิส สรุปมันจะไปไหนเนี่ยดิส คานักเกิลคานักเกิลอะไรก็ตาม เพื่อนเราโดนสิงไปแล้วฮะมัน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 น่าจะ โดนสิงไปแล้ว เราก่อนเพื่อน มันไม่น่ากลัวหรอกนะเชื่อเรามันไม่น่ากลัว มันก็แค่ ผีมันไม่มีจริงเดี๋ยวบางทีอาจจะมีจริงก็ได้อย่าไปทางนั้นเอ้ย ทางนี้แหละเพื่อน ทางตันใช่ ไป มานี่ดิ เพื่อนต้องเกาะกลุ่ม ใจหมดเลย โอ้ ผีโผล่มาผีโผล่มาคนักเกิลช่วยด้วยคนักเกิล ผีโผล่มาคนักเกิลกับพีทไม่ช่วยเราเลยอ่ะเอ้าแล้วมันก็มาเกิดที่เดิม เอ๊ะ มาร์เกอร์พายเออร์ มาร์เกอร์พายเออร์ คาร์ลอส บี บี เอ็ม กับ เอ่อกับ พัชชา ผมพูดทำไมเนี่ยผมพูดอะไรเนี่ยเมื่อกี้ คลิปนี้อาจจะยาวยี่สิบนาทีนะเพราะอะไรไม่รู้เหมือนกัน มันไปไหนกันเยอะแยะวะ โอ้ยผีอีกแล้วคณะเกินไม่ใช่คณะเกินไม่ได้ คณะเกินคณะเกินคณะเกิน อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวเอ้ยอ้าววัวอ้าววัว อ้าวเรามาเข้ามาในทางตันเด้ เราเดินผีหลอก อ่ามันก็ตาย ผี รู้นะว่าไม่มีไฟใช้แต่อย่ามาฆ่าเราเถอะนะเอ้ยผี โอเคไม่มีไฟใช้ บายบายแล้วก่อน เออตามมาก็ดีผี เออตามมาตามมา โอ๊ยบอกให้ตามมาอย่าฆ่า ไอ้ผีนี่ไม่ฟังผมเลยอ่ะคือมัน จะให้ตามมาเป็นเพื่อนมันก็ไม่ตามมามันจะให้ผมตายอย่างเดียว ผมไม่ทำอะไรสักอย่างดีแล้ว ห้องนี้ไม่มีอะไร ทำไมมันมีแต่ห้องว่างเปล่าเนี่ย ยีส ยีส ไม่ใช่เจอผีวิ่งโผล่ออกมา แล้วโอ้ยนี่จ้า ผี ไหนวะไหนวะ ไหนวะเจอว่ะ มีเพื่อน เย้ บอ เสียง อู้ว้าวคณะขึ้น หายไปแล้ว ว้าย ว้าวผีสองตัว ผีสองตัว ผีสองตัว ดูดิเอาดิ มันไม่มีหน้าหรือเปล่าหรือไป เอาเอาชนกำแพงอ่ะ ไม่มีใครอยู่ในห้องนี้เลยเหรอวะเนี่ย สรุปในนี้มีอะไรบ้างเนี่ย ยังไงผู้คน อืม เยอะเยอะ เอา เฉย ไปแล้วเดี๋ยวบ๊ายบาย ว่าผมน่าจะขำอ่ะ มาฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามันเลย เฮ้ย สวัสดีเพื่อนเพื่อนได้โดนจับกัน มันติดกำแพงว่ะ หมายว่ามันหายไปแล้วอะ สนุกจริงๆกับการเจอผี หัวเราะเอ้ยหัวเราะจะร้องไห้เนี่ย น้ำตาไหล ดูมันดิมัน ไอ้พวกนี้โดนกัดตายเว้ย ว้าว ว้าวดูมาดิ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 ทุกคนดูมาดิบายบายบายแล้วก่อนไปแล้ว มันมีสิ่งแปลกปลอมใน backroom จริงว่ะชอบ มันลุมกันค่ะ ดูดูข้างหลังมันโอ้ อะไรโคตร เยอะด้วยเหรอ คุณมาโคตรเยอะไปแล้วบาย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  ว้าว เป็นไง backroom สุดหรรษา หายไปอยู่ดีก็หายไป เอาประสบการณ์การเจอผี ว้าวเนี่ย มีมาดิ วันนี้วันนี้ วันนี้ ชอบอะ มันตายไปแล้ว รู้สึกเหมือนแบบโคตรสนุกอะโคตรแบบ ตลกมาก สวัสดีเพื่อน นี่คนเริ่มหายไปหมดเลยนะเพราะว่าเอาไอ้ตัวนี้มามาฆ่าพวกนี้ โอ้มันมาอีกตัวหนึ่งแล้วสวัสดีเพื่อน อ่า ว้าวตกใจหมดเลยโอ้เกือบตายแล้ว เกือบแล้ว อย่าเพิ่งตายเอามันตายไปแล้ว เหมือนผมจะเจอคนมาเกิดตรงนี้ โอ้ โอ้โหเมื่อกี้เกมค้างง่ายเลย เมื่อกี้เกมค้างนะขออภัยด้วย แต่ผมจะได้ครบยี่สิบนาทีนะ มาดิพี่มาดิมาดิมาดิเอาว่า จริงก็มาดิต่อยกันได้เนอะต่อยกันได้ ไหนไหน ไหนไหน มาดิไม่ออกมาเนี่ยผมเจอผมได้ยินเสียงมาแต่มันไม่ออกมาไม่เห็นไม่เห็นตัวใช่ไหม ไฟกระพริบโอ้ยผมอ่านมายี่สิบนาทีแล้วเนี่ยโอ้ผมว่านะก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยสำหรับนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ